สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับแพลอีกแล้วนะคะ วันนี้แพลก็ อยากจะมารีวิวกระเป๋าที่แพลเพิ่งสั่งไปค่ะ ทางเอ่อ Shopee นะคะ ก็คือใบนี้ค่ะ Cozii bag รุ่น SHER นะคะ อันนี้เป็นกล่องที่เขาให้มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะคะ ตัวนี้ที่แพลสั่งมาจะเป็นรุ่น SHER สี ETUPE นะคะ นี่ กล่องเขาก็จะเป็น แบบนี้มาให้เลยค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันนะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็จะมีเขียนมาให้เราเนาะว่า make a cozy look by Cozii bag นะคะ น่ารักมากเลย เปิดมา แบบนี้ นี่ค่ะ กระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาแกะพร้อมกัน เปิดตรงไหนวะ นี่ค่ะ สี ETUPE ตอนแรกแพลคิดว่าใบมันจะใหญ่กว่านี้นะ จริงๆ แต่ว่าพอมาแล้วไม่ได้ใหญ่มากเลยอะค่ะ ที่แพลตัดสินใจซื้อใบนี้นะคะ เอ่อ เพราะว่าพอเห็นทาง Beauty Blogger เขารีวิวกัน แล้วก็มีพี่ๆหลายคนใน YouTube เขารีวิวว่าตัวนี้จุของได้เยอะนะคะ เนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่แพลได้รีวิวกระเป๋าตัว เอ็ม จี เอ็ม ไปแล้วค่ะ มันจะเป็นไซส์เล็กเนาะ ซึ่งแพลเนี่ยเป็นคนมีของค่อนข้างเยอะ ทีนี้ก็เลยเห็นว่าใบนี้กำลังมาแรงในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เลย ซื้อมาเลย อืม ด้านข้างค่อนข้าง อ้วนพอสมควรนะคะ แต่จริงๆมันประมาณแบบ มันอ้วน ระดับหนึ่งเลยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะคะ อืม เราขออนุญาตฉีกเลยนะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมี เขียนมาว่าเป็น Cozii bag มีแท็กติดมาให้เรานะคะ วิธีเปิดก็ถ้าที่ดูมาจะดึงแบบนี้ ใช่ไหมคะ ดึงตรงๆแบบนี้แล้วก็เปิดออก นี่มันจะเป็นแบบนี้ เห็นกันไหมคะ น่ารักจังเลย ข้างในนะคะ ก็จะมี ถุงผ้ามาให้ ถุงผ้าน่ารักมากๆเลยค่ะ ถุงผ้าเป็นเนื้อผ้าแบบเหมือนกำมะหยี่อะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะแบบ นิ่มๆน่ารักมากเลยนะคะ เขาให้มาเป็นถุงผ้าแบบนี้ เอาไว้เก็บเวลาเราไม่ได้ใช้เนาะ นี่ด้านหลัง ผ้านิ่มมากๆเลยค่ะ ของจริงมันจะเป็นสีครีมๆนะคะ ตัวผ้ากระเป๋าผ้า แล้วก็ อันนี้ น่าจะเป็นทรงที่เขายัดมาให้เรา ไม่มีอะไร อีกส่วนนึงก็คือตัวนี้ค่ะ เขาใส่ใจดีเทลมากเลย เขามี ตัวเป็นเหมือนการ์ดมาให้ด้วยว่าเขียนว่า SHER in ETUPE Cozy Bangkok นะคะ ชอบมากเลยที่เขาใส่ใจรายละเอียด แล้วก็ในนี้ก็จะมีสายสองแบบ ตามที่เขาแจ้งเลยก็คือมีสาย สั้นแล้วก็สายยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน ขออนุญาต นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีสแตมป์มาว่าเป็น Cozy น่ารักมากเลย เขาแบบมี detail มาให้เรา กระเป๋าราคาน่ารัก แล้วก็ใส่ใจใน detail ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไป นี่สายเล็กนะคะ เรามาแกะสายใหญ่กันค่ะ ทุลักทุเลนิดนึง <laughs> สักครู่นะคะ นี่ นี่ นี่คือสายใหญ่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสแตมป์คำว่า Cozy มาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแพนแกะออกมาให้ทุกคนดู ตัวนี้ ดูสายเขาอะค่ะ มันจะมี detail แบบนี้เป็นลายคล้ายๆลายปั๊มลายปะคะ ลายงูหรือลายอะไรแบบไม่แน่ใจ ด้านนี้จะเป็นแบนๆปกติ แต่ด้านนี้จะสามารถสะพาย ถ้าเกิดว่าอยากได้ลุคที่เปลี่ยนออกไปก็สะพายด้านนี้แทนนะคะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา ดูกันค่ะ ใส่ อันนี้แพรขออนุญาตตัดออกเลยเนาะ แล้วก็ เราก็จะติดลงไปตรงนี้ใช่ไหมคะ อืม แล้วก็ด้านนี้เหมือนกันนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามา ขอติดเป็นสายใหญ่ตรงนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ แล้วก็เรามาดูช่องด้านในกัน ก็จะมีทั้งหมดสองช่องใหญ่ตามที่ตามที่เขาแจ้งเลยนะคะ มีช่องแรกแล้วก็ช่องที่สองตรงนี้ ข้างในเนี้ยค่ะ มันจะมีสแตมป์คำว่า Cozy อยู่ค่ะ Cozy Bangkok นี่เห็นไหมเอ่ย นะคะ แล้วก็มีซิปตรงนี้ ซิปข้างในหนึ่งจุด อันนี้อีกจุดหนึ่งตรงกลางนะคะ ชึบ เดี๋ยวเปิดให้ดู ซิปยังยังน่าจะยังฝืดอยู่เพราะว่าได้มาใหม่ เราจะลองรูดดูหลายๆครั้ง โอเค เนี่ยน่ารักมากเลยคือเขามีการแบบใส่ใจ detail เขาปั๊มมาให้เราหลายจุดมากนะคะ เนี่ย ตรงนี้ว่าเป็น Cozy คิดว่าอันนี้ก็น่าจะมีอีกไหม ซิปข้างใน อ๋อ ตัวซิปเล็ก ซิปเล็กไม่ได้ปั๊ม แต่ตัวนี้ปั๊มมาให้ นะคะ แล้วก็ซิปข้างใน ก็เป็นช่องกว้างเหมือนกัน ชึบ นะคะ วิธีปิดก็ปิดลงไปแบบนี้ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็พับขึ้น นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง อย่างนี้ น่าจะทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่ายังไม่เคยใช้ อ่ะ ปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นปึ๊บ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวพาลองใส่สายสั้นให้ดูนะ อยากรู้เหมือนกันว่าใส่สายสั้นจะสวยไหม อ่ะ เอานี้ออกก่อน โอเค ขออนุญาตใส่เป็นสายสั้นให้ดูนะคะ สายสั้นก็มีปั๊มเหมือนกันเนาะ โอเค อืม นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสายสั้นของเขาเนาะ น่ารักดีเนาะ เนี่ยค่ะ จริงๆพาชอบใส่ ไม่พาพูดผิดจริงๆมันไม่ใช่สายสั้นเนาะ มันคือสายเล็ก จริงๆอ่ะพาชอบสายใหญ่มากกว่า เรามาดูตัวรูกันค่ะ รูที่เขาให้มา มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มีประมาณห้าจุด จริงๆพาว่าก็โอเคเลยเนาะ เพราะว่าสายเขาไม่ได้ยาวมาก น่าจะทำมาเหมาะกับขนาดสาวไทยแล้วแหละ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า กระเป๋า ตัว ของที่แพลเคยจุในกระเป๋าใบเก่าอะค่ะ สามารถ ใส่ลงไปในนี้ได้ไหม ได้ครบถ้วนไหม ใบเก่าตามที่แพลรีวิวไปในคลิปเก่านะคะ เป็นใบนี้ ของจะค่อนข้าง มันค่อนข้างจะใบเล็กกว่ากัน พอสมควรเลย เอาเดี๋ยวเทียบให้ดู นะคะ ความสูงนี่คือคนละเรื่องเลย ด้านข้างก็เหมือนกัน เดี๋ยวพาจะลองเอาของในเนี้ย มาใส่ในนี้ให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดกันก่อน อย่างแรกค่ะก็คือ <coughs> กระเป๋าสตางค์นะคะ เดี๋ยวพาจะใส่ลงไป คิดว่าน่าจะใส่ได้เยอะเลยอะ ดูดิ ฮึบ ที่ก็เหลือเยอะเลยนะคะ แล้วก็ มีแป้งแล้วก็กระจกนะคะ ใส่ขอใส่ลงไปช่องหลังแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ อยู่ช่องหลังแล้วนะ ลิปอีกสามแท่งนะคะ ใส่ลงไปที่ช่องนี้เหมือนกันช่องหลัง ใส่ลงไปเลย โยนลงไปเลย โหที่ยังเหลือเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตลับยาที่แพลเอ่อเป็นวิตามินที่แพลกินทุกวันนะคะ ใส่ไว้ช่องหลังเหมือนกัน ช่องหลังค่ะ ก็จะให้มันเป็นช่องจิปาถะแล้วกันเนาะ เสริมสวยกับจิปาถะ ใส่ลงไปเลย ที่ค่อนข้างเหลือเยอะพอสมควรเลย ทีนี้มันก็จะมี เอ่อ พวก ลูกอมนะคะ กับน้ำหอมที่เขาฉีดระหว่างวัน แล้วก็มีแบบเนี้ย เอาไปกินกรุบกริบ พวกนี้นะคะ เราจะใส่ลงไปที่ช่อง นี้แล้วกันเนาะ ช่องเนี้ย หย่อนลงไปเลย โอ้ ใส่ได้ ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เนี่ยลิป ลิปซิปมันลื่นแล้วนะคะ โอเค โห แล้วค่อนข้างเหลือเยอะพอสมควรเลยค่ะ เมื่อเทียบกับกระเป๋าเก่าเนาะ ทีนี้เดี๋ยวแพลจะขอไปหยิบแบตสำรองมาใส่ให้ดูว่าใส่ได้ไหม เพราะว่าแบตสำรองแพลขนาดใหญ่มาก นี่ อันนี้เป็นแบตสำรองที่แพรใช้อยู่ประจำนะคะ ก็คือรุ่น Romos สองหมื่น มิลลิแอม เนาะ ยี่สิบ เป็น สองหมื่น มิลลิแอม ซื้อมานานมากแล้วตอนนี้ ใช้มาประมาณ สี่ ปีได้ละก่อนเรียนมหาลัยอีกคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างทนแล้วก็จุกมากๆด้วย นะคะ ใส่ลงไปเลยนะ ใหญ่มาก นี่คือใหญ่มากเลยนะ หนามากๆด้วยนะคะ ถ้าจะใส่ลงไปเลย ใส่ช่องนี้ดีกว่า ใส่ช่องแรก ฮึบ ใส่ได้นะคะโห ดูสิมันใส่กับกระเป๋าตังค์ได้ด้วยอ่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากใส่ไปแล้วนะคะ ทั้งหมดก็สามารถใส่ได้พอดีในกระเป๋าใบหนึ่ง แต่ว่ามันจะค่อนข้างน้ำหนักตามน้ำหนักของที่เราใส่เลยนะคะ ทีเนี้ยแพรวไปหยิบของมาเพิ่มอีก เนื่องจากว่ากระเป๋ามันยังไม่เต็มเนาะ แพรก็เลยไปหยิบของมาเพิ่ม เพื่อที่จะดูว่าถ้าสมมติว่าแพรใส่ทุกอย่างที่แพรต้องใช้จริงๆอะค่ะ เนี่ย ก็มีกุญแจบ้านที่เอามาเพิ่มนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็มีเอ่อทิชชู่เปียก มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่เราจะต้องสมมติว่าเราอยากจะใส่ของเราไปเพิ่มอะค่ะ เราจะใส่ได้ไหมในกระเป๋าใบนี้เนาะ เดี๋ยวแพรจะเปิดให้ดูเมื่อกี้เราใส่แบบสำรองลงไปที่อันนี้นะคะ มีกระเป๋าสตางค์ มีแป้งกระจก แป้งกับกระจกอยู่ในช่องหลัง มีลิปนะคะ แล้วก็ตรงกลางมีลูกอมเนาะ เดี๋ยวดูว่าถ้าเราจัดดีๆเราจะสามารถใส่เพิ่มไปได้ไหมเนาะ ทีนี้ช่องหลังอะค่ะ มันยังเหลืออยู่ ถ้าเราจัดดีๆเนาะ เราก็จะสามารถใส่ได้อีก แล้วก็โกยทุกอย่างไปไว้ฝั่ง นี้ แล้วก็เอาอันเนี้ย ใส่ลงไป ใส่ได้เนาะ อันนี้เจลแอลกอฮอล์ ใส่ได้เหมือนกัน ไม่ใช่สเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็ใส่ชาร์จ อ่ะ ม้วนดีๆก่อน คิดว่าใส่ได้นะคะ โอเค ยัดลงไปตรงไหนดี จริงๆมันก็ยัดได้แหละ อืม นี่ ใส่ได้นะคะ แล้วก็กุญแจบ้าน คือไม่รู้กุญแจแบบเยอะไปไหน อ่ะ ใส่ลงไปอีก ช่องแรกแล้วกัน เอาให้เต็ม ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันปิดได้ไหม อันนี้คือเต็ม เต็มแบบเต็มแล้วนะ แล้วก็หนักมากเลย นะคะ อืม ชึบ จะปิดได้ไหม ปิดได้นะคะทุกคน นี่ คือกระเป๋ามันไม่ได้เสียทรงขึ้นเลย เพราะว่าด้านข้างเขาทำมาใหญ่อยู่แล้วค่ะ มันไม่ได้ทำให้มันบานหรือว่าตรงไปมากกว่าเดิมเลยอะเพราะว่าด้านข้างเขาทำมา ค่อนข้างจะขยายมาให้เราอยู่แล้วนะคะ นี่หูใส่ได้ทุกคน เยอะมากของในนี้ นะคะ แล้วก็สามารถปิดได้ด้วย น้ำหนักก็คือตามของที่เราใส่เลยเนาะ มันก็จะหนักตามปริมาณของที่เราใส่ลงไปเยอะหน่อย มันก็ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะสะพายได้ เพราะว่าสายเขาค่อนข้างที่จะดูแลแข็งแรง งานเย็บก็ละเอียดนะคะ เนี่ยเรามาดูงานเย็บกัน ค่อนข้างดีเลยนะคะ ฝีฝีเย็บเขา ค่อนข้างเรียบร้อย แล้วก็ด้านล่างก็มีหมุด รองมาให้ด้วยสี่จุด เพื่อไม่ให้กระเป๋าเนี่ยแนบกับตัวพื้นผิวเวลาเราวางของลงไปนะคะ มันอาจจะช่วย รักษากระเป๋าเราได้มากขึ้นเนาะ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งซื้อมา ก็คือตัวนี้ เป็นปอมๆนะคะ เพื่อ อ่าแพลอะสั่งมาพร้อมกับวันที่แพลสั่งกระเป๋าใบนี้พอดี คิดว่าน่าจะต้องการใบมาห้อยอะไรมาห้อยให้มันดูแบบน่ารักมากขึ้นนะคะ ก็ติดเลย น่ารักไหมคะ นี่มันก็จะนิ่มๆน่ารักดีเนาะ โอเค วันนี้ก็มา unbox แกะกล่องให้ทุกคนดูนะคะ เพียงเท่านี้เนาะ ก็ อยาก บอกทุกคนว่าจริงๆมันเป็นกระเป๋าที่แพรคิดว่ามันใช้ได้ทุกวันเป็น everyday เหมือนกันเนาะ คนที่ไปทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปทำงานข้างนอก หรือว่าเป็น น้องๆที่ว่า อ่าเป็นสายเที่ยวคาเฟ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่ากระเป๋าใบเนี้ยมันเข้ากับทุกคนอยู่นะคะ สีมันค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นโทนที่สุภาพแล้วก็ใช้ได้ง่ายนะคะ เนื่องจากว่า คือแพรไม่แน่ใจว่าในรูปแบบมันดูเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเนาะ แต่ว่าพอของจริงมามันไม่ได้เข้มมากอย่างที่คิดอะค่ะ มันเป็นสีแบบ ETUPE ก็คือ ETUPE ตามชื่อเขาเลยเป็นน้ำตาลโทนที่ดูแบบสุภาพมากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะ formal นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปทำงานอะเนาะ สาวๆออฟฟิศลุคแบบ เอ่อ เป็น working woman ก็สามารถใช้ได้นะคะ ใบนี้พอซื้อมา จาก Shopee ค่ะ ตอนนั้นกดมาวันที่ได้ส่วนลดพอดีก็เน็ตแล้วเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาท ยังไงถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะใช้ เอ่อโค้ดส่วนลดนะคะ ก็คือทางร้านเนี่ยเขาจะมีแจกโค้ดมาเรื่อยๆ ก็ลองไปติดตามไลฟ์ของ เอ่อร้านเขาได้นะคะ Cozii bag อันนี้แพรไม่แน่ใจจริงๆว่าเขาจะมีโค้ดลดอีกวันไหน แต่แพรว่าได้โค้ดส่วนลดจาก Shopee มาหนึ่งร้อยแล้วก็ได้โค้ดจากร้านเขามาอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เน็ตเราก็ ประมาณพัน นิดๆ จากราคาเต็มน่าจะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ป่ะคะ ยังไงทุกคนลองไปติดตามกันดูอีกทีเนาะ วันนี้แพรขอจบการ unbox เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามชม ถ้าเกิดว่า มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องแพรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ